โตเกียว
เวลาเราส่งซองแล้วเพิ่นก็จะเย็นเบียร์ให้
โตเกียว
กินคนละจอกก่อนทำอิฐ
<laughs>
นี่ น้องโตเกียวมากับหมู่เนาะแล้วก็เอื้อยหมู่ อันนี้มัน คนรับแขกเนาะ
อีไหนอีโตเกียวเข้าใจไหม
รับแขกหน้างาน
อยู่ซอยหลอดสุญญากาศน่ะ ซอยหลอดสุญญากาศที่กูเฮ็ดไว้น่ะอ่า
อันนี้แม่นอยู่เฮือนเจ้าบ่าวเนาะพี่น้อง เฮือนเจ้าบ่าวผูกแขนแล้วกะเพิ่นจะแห่ไปเฮือนเจ้าสาวเนาะ อันนี้แม่นแขกทางฝ่ายเจ้าบ่าว มาส่งซองแล้วก็จะผูกแขน กินข้าวกินน้ำเนาะ ก่อนจะแห่ไปเฮือนเจ้าสาว บัดนี้เราก็สิไปนั่งโต๊ะกันเลย ไปหานั่งโต๊ะเพิ่นก็จะเอาอาหารมาเสิร์ฟเนาะ คนก็สิประมาณนี้บ่ค่อยหลายปานใดเนาะ
ไอ้เนี่ยอีนี่ว่ะเออ
ตอนนี้กำลังเตรียมแห่เจ้าบ่าวเนาะทุกคน
เอ้ยกันมือให้เด้อีโตเกียวว่ะ มึงจะเอางามปานใดอีโตเกียวว่าต้องขึ้น <laughs>
ตอนนี้น้องโตเกียวก็อยู่เทิงรถเนาะ เรากำลังเตรียมแห่ไปเฮือนเจ้าสาวเนาะทุกคน เราก็ขึ้นรถเตรียมพร้อมกับเจ้าบ่าวเลย เจ้าบ่าวมื้อนี้ปากแดงๆเนาะ ก็สิประมาณนี้เลยพี่น้อง ตอนนี้กำลังท่าคนอยู่
กูจะตบปากนี่อีสานมาอยู่ถล่มมึงนี่สำคัญนะมึงนี่
รถที่แห่ไปกับประมาณสามคัน แห่ไปหาทางเจ้าบ่าวเนาะเจ้าบ่าวแห่
ข่อยบ่ได้ย้านผู้ใดดอกเข้าใจไหมข่อยเห็นหน้าแล้วอีโตเกียวว่า ข่อยจะต้องฆ่ามันเนาะเวลาน่ะ
ตอนนี้เราก็มาฮอดแล้วฮอดบ้านเจ้าสาวเนาะ เพิ่นกำลังทำพิธีขออยู่ เดี๋ยวเราจักหน่อยเราจะแห่ไปเฮือนเจ้าสาวเลย
เอ้าอยู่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 พุ่นมันเท่าใด บ่กูสิสอนกูสิถามอีสอนพายุถล่มสอน อันท่าท่าทั้งหมดราคาเท่าใด ถึกๆเข้าใจเว้ย ถึกๆแม่น บ่แล้ว ซุมข่อยก็เล่นคือกันนะซุมข่อยอัน ไปเล่นร้านอยู่ทางหน้าแม่นซุมข่อยไปเล่นอยู่ร้านทางหน้าอุดรธานี
ตอนนี้เนาะพี่น้องเฮากำลังมาท่ารถของเจ้าบ่าวมาเพื่อจะแห่เขยเนาะ
เมื่อนั้นนั่น เล่นเกมขับรถแล้วแล้ว ข่อยก็เลยเข้าไปในซอยที่โอที เจ้าเฮ็ดหยังมาว่าซั่น เล่นเกมเว้ยไว้ใหญ่แล้วเจ้าก็ยังเล่นเอาก็อยากเล่นเนาะ บัดที่นี่ได้เงินเล่นเกมขับรถมาล่ะเออ เล่นเกมขับรถ ซุมโตบ่เล่นบ่ซั่นตามอีสอนพายุถล่มน่ะ อีสอนพายุถล่มมันรู้จักดีอีห่านี่ มันเลยพากันมาเล่นเกมอยู่ร้านทั้งหน้าอุดรธานีเออในซอยที่โอที่ล่ะเออซุมฮานี่ แล้วบอกว่าเราพากันเล่นเดิมพันแม่นมันเล่นเดิมพัน แล้วซุมมันมีไอโฟนก่อนซุมเฮาอีกนี่น่ะอ่ะเขาอีสอนพายุถล่มนี่แหละครับอ่ะ ผู้ใดก็รู้จักมันดีอีฮานี่คู่มือนี่เอออีสอนพายุถล่ม มันสิรู้จักบัก สอนสอนเขานี่นะ บักโอลิเวอร์อันว่าเอออีสอนพายุถล่มมันว่าบ่ได้อย่ามัวซุมข่อยครับมันบอก อ่า
ภายภายในงานเจ้าสาวก็สิประมาณนี้เลย ตอนนี้เจ้าสาวกำลังรอถ่าเจ้าบ่าวมาเนาะ
เสียงมัน
ตอนนี้ก็แม่นเจ้าบ่าวมาแล้วเนาะพี่น้องเฮาก็สิไป หาเอื้อโตเกียวกันเลยว่าตอนนี้ อันสิแห่ไปงานเจ้าสาวแล้วเนาะ
อ่าสำหรับคลิป YouTube นี้ก็อย่าลืมกดติดตามอ่า อ่าคนชื่อสอนพายุถล่มด้วยนะครับ คนชื่อสอนพายุถล่มด้วยนะครับขอย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับจากหมอยแซมแปดหนึ่งครับ